ชายชราขอทาน เดินเข้ามาในโรงเรียนด้วยเสื้อผ้าขาดๆและมือสั่น แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมา ผู้อำนวยการกลับตะโกนใส่หน้าเขาว่าแกขโมยของ ทั้งโรงเรียนเงียบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แต่ใครจะรู้ว่า อีก10 นาทีต่อมา คนที่กล่าวหากลับต้องคุกเข่าขอโทษด้วยน้ำตาในตา เพราะความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยนั้น มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนชีวิตของชายแก่คนหนึ่ง แต่มันจะเปลี่ยนหัวใจของคนทั้งโรงเรียน ตลอดไป เช้าวันนั้น แสงแดดอ่อนๆส่องลอดหน้าต่างโรงเรียนเก่าแห่งหนึ่งในจังหวัดเล็กๆ ผู้อำนวยการสมชายเดินถือแฟ้มเอกสารในมือ เสียงรองเท้ากระทบพื้นกระเบื้องดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เขาเป็นคนเจ้าระเบียบและไม่ยอมให้สิ่งสกปรกใดๆมาเปื้อนภาพลักษณ์ของโรงเรียน หน้าประตูโรงเรียน ชายชราร่างผอมในเสื้อผ้าขาดๆนั่งพิงกำแพง มือข้างหนึ่งถือถ้วยเก่าๆที่มีเหรียญอยู่ไม่กี่เหรียญ เขาก้มหน้าลงอย่างอ่อนแรง เด็กนักเรียนบางคนเดินผ่านไป มีเด็กหญิงคนหนึ่งหยุดและยื่นข้าวกล่องให้ชายชรา แต่ทันใดนั้น เสียงตะโกนดังขึ้นจากด้านหลัง อย่าทำแบบนั้น ผู้อำนวยการสมชายเดินเข้ามาใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ชายคนนี้เป็นขโมย เสียงของเขาดังจนทุกคนหันมามอง เด็กๆต่างถอยห่างด้วยความตกใจ ชายชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความงุนงง ริมฝีปากสั่นแต่พูดไม่ออก เมื่อเช้ามีเงินในสำนักงานหายไป ผู้อำนวยการกล่าวเสียงแข็ง แล้วเจ้าหน้าที่เห็นชายคนนี้เดินวนอยู่แถวนี้ ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิวผ่านเท้าชายชรา เสียงกระพรวนเก่าๆที่แขวนไว้ข้างรั้วสั่นดังแผ่วเบา นักเรียนเริ่มซุบซิบกันเบาๆ สายตาทุกคู่มองชายแก่ด้วยความหวาดระแวง แต่แล้ว เสียงเรียกจากแม่บ้านของโรงเรียนดังขึ้นจากอีกฝั่งของลาน ท่านผู้อำนวยการ ฉันเจอเงินแล้วค่ะ ทุกคนหันขวับไป แม่บ้านถือซองเอกสารสีขาวในมือ เธอพูดต่อด้วยเสียงสั่น มันอยู่ในโต๊ะของท่านเองค่ะ ผู้อำนวยการนิ่ง ใบหน้าเริ่มซีดเผือด เสียงรอบข้างเงียบลงจนได้ยินแค่เสียงลมหายใจ ชายชราก้มหน้าไม่พูดอะไร แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดลึก เด็กหญิงคนนั้นเดินไปยืนข้างชายชรา เธอพูดเบาๆ คุณตาไม่ใช่ขโมย ผู้อำนวยการหันมาช้าๆ เหงื่อไหลลงขมับ มือของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ เขาเดินเข้ามาหาชายชรา หยุดอยู่ตรงหน้า แล้วเขาคุกเข่าลง เสียงลมหายใจของผู้คนรอบๆดังขึ้นอีกครั้ง ไม่มีใครพูดสักคำ แสงแดดยามสายส่องกระทบใบหน้าชายแก่ น้ำตาเริ่มคลอเบ้าในดวงตาของเขา ส่วนผู้อำนวยการ ให้ฉันเขียนต่อจากตรงนี้ไหมเพื่อพาไปสู่จุดหักมุม และจบอย่างทรงพลัง เขาก้มหน้าลงต่ำ มือทั้งสองประสานกันแน่น เสียงของเขาแผ่วเบาแต่สั่นสะเทือนหัวใจของทุกคน ผมขอโทษครับคุณลุง คำพูดนั้นหลุดออกมาจากริมฝีปากอย่างยากลำบาก เหมือนกับทุกตัวอักษรกำลังถ่วงหัวใจให้หนักลงเรื่อยๆ ชายชรานิ่งเงียบ สายตาของเขามองผ่านผู้อำนวยการไปยังท้องฟ้า เมฆขาวเคลื่อนช้าๆเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เด็กนักเรียนบางคนเริ่มน้ำตาคลอ แม่บ้านยืนนิ่งก้มหน้าอย่างรู้สึกผิดแทน บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของใครบางคน ชายชราขยับริมฝีปาก เสียงของเขาแผ่วเบาแต่มั่นคง ขอโทษนั้นไม่ต้องพูดกับผมหรอก ทุกคนเงยหน้ามอง ดวงตาของชายชราสั่นระริกแต่เต็มไปด้วยแววอ่อนโยน จงพูดกับหัวใจของท่านเอง เพราะสิ่งที่ท่านทำมันไม่ได้ทำร้ายแค่ผม แต่มันทำให้เด็กพวกนี้เห็นว่าความจนคือความผิด ผู้อำนวยการเงยหน้าขึ้น แววตาเขาเต็มไปด้วยความสับสนและละอาย เขามองไปรอบๆเห็นนักเรียนมากมายยืนมองด้วยสายตาผิดหวัง ผมไม่รู้จะพูดอะไร เสียงของเขาแทบไม่ออกจากลำคอ ชายชรายิ้มบางๆ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจแต่เจ็บลึกในใจ ในโลกนี้ไม่มีใครอยากเป็นขอทานหรอกลูก แต่บางครั้งชีวิตก็ผลักเราไปอยู่ตรงนั้น ลมพัดอีกครั้ง เศษใบไม้ปลิวผ่านหน้าชายชรา เงาแดดสะท้อนบนพื้นทำให้เห็นรอยยับย่นของมือเขาชัดเจน ชายชราพยายามลุกขึ้น ขาเขาสั่นแต่ยังยืนด้วยศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่ เด็กหญิงรีบเข้าไปประคอง ผู้อำนวยการยื่นมือออกไปช่วยเช่นกัน แต่ชายชราปัดเบาๆ ไม่เป็นไร ผมยังพอเดินไหว เขาเก็บถ้วยเหรียญเก่าๆใส่ถุงผ้า หันหลังเดินออกจากโรงเรียนช้าๆ แต่ก่อนจะพ้นประตู เขาหยุดและพูดโดยไม่หันกลับมา จำไว้นะลูก ความดีไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าหรือเก้าอี้ที่เรานั่ง มันอยู่ที่สิ่งที่เราทำต่อคนที่ไม่มีอะไรเลย ทุกคำเหมือนมีน้ำหนักกดลงกลางอกของทุกคน ผู้อำนวยการยืนตัวแข็ง ดวงตาเริ่มพร่า เขาคุกเข่าลงอีกครั้ง น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เด็กๆยืนเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงพูด มีเพียงความรู้สึกแปลกๆที่แผ่กระจายอยู่รอบลานโรงเรียน ชายชราเดินจากไป แสงแดดยามสายตกกระทบหลังของเขา เหมือนเส้นแสงแห่งศักดิ์ศรีที่ยังคงอยู่ ในมือของผู้อำนวยการ ยังคงถือแฟ้มเอกสารแน่น แต่สิ่งที่หนักจริงๆกลับไม่ใช่แฟ้ม มันคือความละอายและความเสียใจในใจของเขาเอง เสียงระฆังพักเที่ยงดังขึ้น แต่ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครพูดอะไร เพราะทุกคนรู้ว่าวันนี้พวกเขาได้เห็นบางสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล และในใจของผู้อำนวยการสมชาย คำพูดของชายชรายังคงดังก้อง อย่าตัดสินคนจากสิ่งที่ตาเห็น ลมพัดอีกครั้ง ใบไม้ร่วงหล่นลงตรงหน้าเขา และเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่เขาได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองอย่างชัดเจนที่สุด ต้องการให้ฉันเขียนต่อให้มีตอนต่อหรือเพิ่มตอนย้อนอดีตของชายชราไหม จะช่วยเพิ่มอารมณ์และความลึกของเรื่องได้มากขึ้นครับ เสียงลมพัดผ่านสนามหญ้า กลิ่นดินหลังฝนเมื่อคืนโชยอ่อนๆเข้ามา ผู้อำนวยการสมชายยังคงนั่งนิ่ง มองประตูโรงเรียนที่ชายชราเดินจากไป เหมือนภาพนั้นถูกตรึงไว้ในหัวใจของเขาอย่างไม่อาจลืมได้ มือของเขายังสั่น แฟ้มเอกสารในมือถูกวางลงบนพื้นโดยไม่รู้ตัว เขาสูดลมหายใจลึก แต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักแน่นจนหายใจไม่ออก ในความเงียบ เสียงรองเท้าเด็กๆที่เดินกลับห้องเรียนค่อยๆแผ่วเบา เหลือเพียงเสียงหัวใจของผู้อำนวยการที่เต้นแรง เต้นด้วยความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาค่อยๆลุกขึ้น สายตายังจับจ้องไปที่ถนนลูกรังนอกโรงเรียน ชายชราเดินหายลับไปตรงทางโค้ง แสงแดดยามบ่ายสาดลงบนเงาของเขา จนดูราวกับชายคนนั้นกำลังละลายหายไปในแสง ผู้อำนวยการเดินกลับเข้าห้องทำงาน โต๊ะไม้ขัดเงาเรียบร้อย ทุกอย่างดูสะอาดสมบูรณ์ แต่ในใจกลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างประหลาด เขามองรูปถ่ายที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ภาพของเขาในชุดสูทพร้อมรอยยิ้มมั่นใจในวันรับตำแหน่ง คำพูดของชายชรายังคงดังอยู่ในหัว ความดีไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าหรือเก้าอี้ที่เรานั่ง เขายกมือแตะรูปนั้นเบาๆ รอยยิ้มในภาพดูห่างไกลเกินเอื้อม เหมือนเป็นคนละคนกับตอนนี้ เสียงเคาะประตูดังขึ้น แม่บ้านยืนอยู่หน้าห้องสีหน้ากังวล ท่านผู้อำนวยการ มีเด็กหญิงเมมาขอพบค่ะ ผู้อำนวยการพยักหน้าเบาๆ เด็กหญิงตัวเล็กๆเดินเข้ามาพร้อมข้าวกล่องในมือ เป็นเด็กคนเดียวกับที่ยื่นข้าวให้ชายชราเมื่อเช้า หนูอยากฝากข้าวกล่องนี้ไว้ให้คุณตาค่ะ เธอพูดเสียงเบาแต่มั่นใจ เขาบอกว่าชอบกินไข่ดาวเหมือนคุณตาที่หนูเคยมี คำพูดนั้นทำให้ผู้อำนวยการนิ่งไป เขาก้มมองข้าวกล่องในมือเด็ก กลิ่นหอมของไข่ดาวและข้าวสวยยังอุ่นอยู่ หนูรู้จักคุณตาคนนั้นเหรอ ผู้อำนวยการถามด้วยน้ำเสียงอ่อนลง ไม่ค่ะเด็กหญิงตอบ แต่หนูเห็นเขานั่งอยู่ตรงนั้นทุกวัน เขาไม่เคยขอของจากใครเลย เขาแค่ยิ้มให้ทุกคนที่เดินผ่าน น้ำเสียงใสๆของเด็กหญิงทำให้หัวใจของผู้อำนวยการสั่น เขาเริ่มนึกถึงสายตาเศร้าๆของชายคนนั้น มือที่สั่นแต่ยังยิ้มได้ และคำพูดสุดท้ายก่อนจะจากไป ผู้อำนวยการสูดลมหายใจอีกครั้ง ขอบใจมากนะหนู หนูช่วยบอกเพื่อนๆด้วยว่าชีวิตของคนเราไม่ควรถูกตัดสินจากเสื้อผ้า เด็กหญิงยิ้ม เธอก้มหัวแล้วเดินออกจากห้อง เสียงประตูปิดเบาๆแต่สะท้อนชัดในใจของเขา เวลาผ่านไปจนบ่ายคล้อย แสงแดดลอดผ่านม่านไม้ไผ่เข้ามาเป็นลายเส้น ผู้อำนวยการนั่งเงียบอยู่ในห้อง ภาพความทรงจำในอดีตค่อยๆผุดขึ้นในใจ ภาพของพ่อแก่ๆที่เคยขายข้าวต้มริมทาง ชายที่เขาเคยรู้สึกอายเวลาคนอื่นล้อ ชายที่ตากแดดตากฝนเพื่อส่งลูกเรียนให้สูงกว่าที่ตัวเองเคยได้ หัวใจเขาเริ่มเต้นแรง เพราะในสายตาของชายชราที่เขากล่าวหาในวันนี้ เขาเห็นเงาของพ่อเขาเอง ความทรงจำพุ่งกลับมาอย่างเจ็บปวด วันที่พ่อเสียชีวิต วันที่เขาไม่มีโอกาสได้พูดคำขอโทษ วันที่เขาเลือกเดินหนีความจนด้วยความอาย น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม เขาปล่อยให้มันไหลโดยไม่เช็ด เพราะนี่คือครั้งแรกที่เขายอมรับว่าเขาทำผิดจริงๆ เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆ เดินออกจากห้องทำงาน มุ่งหน้าไปยังถนนด้านหน้าโรงเรียน สายตาเขามองหาชายชราที่เดินหายไป แต่บนถนนเงียบสงัด มีเพียงเงาของแสงยามเย็นทอดยาวบนพื้น เขายืนอยู่นาน เหมือนรอใครบางคนที่อาจไม่มีวันกลับมา เสียงนกร้องเบาๆบนต้นไม้ กลิ่นหอมของดอกลีลาวดีโชยเข้ามา ผู้อำนวยการเงยหน้ามองท้องฟ้า แล้วพูดเบาๆเหมือนกับพูดกับลม พ่อครับ ผมขอโทษ คำพูดนั้นลอยหายไปในอากาศ แต่ภายในใจของเขา กลับรู้สึกเบาลงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ข้างถนน มีเศษผ้าขาดขาดผืนหนึ่งตกอยู่ เป็นผ้าที่ชายชราใช้ห่มตัว ผู้อำนวยการก้มลงเก็บ กอดมันไว้แน่นเหมือนของล้ำค่า แสงสุดท้ายของวันตกกระทบใบหน้าของเขา ทำให้เห็นรอยยิ้มจางๆที่เต็มไปด้วยน้ำตา และในความเงียบของเย็นวันนั้น ชายคนหนึ่งได้เรียนรู้บทเรียนที่ไม่มีในตำรา บทเรียนที่ต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีความอายและน้ำตา แต่ยังไม่จบ เพราะคืนวันนั้น มีบางสิ่งเกิดขึ้นที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ต้องการให้ฉันเขียนตอนต่อของคืนวันนั้นไหมครับ ที่ชายชรากลับมาหรือเกิดเหตุการณ์ที่เปิดเผยอดีตของเขา คืนนั้น ท้องฟ้าเหนือโรงเรียนเงียบสงัด มีเพียงแสงจันทร์ครึ่งดวงที่ลอยอยู่เหนือยอดไม้ เสียงจักจั่นร้องเบาๆแทรกเข้ากับสายลมเย็น ผู้อำนวยการสมชายยังคงนั่งอยู่ในห้องทำงาน ไฟในห้องเปิดไว้เพียงดวงเดียว แสงสีเหลืองอ่อนสะท้อนบนแฟ้มเอกสารที่เปิดค้าง แต่เขาไม่ได้อ่านอะไรเลย สายตาจ้องมองออกไปยังความมืดนอกหน้าต่าง ในใจของเขายังเต็มไปด้วยภาพของชายชรา ภาพของถ้วยเหรียญเก่า และคำพูดสุดท้ายที่แหลมคมยิ่งกว่ามีด จงพูดกับหัวใจของท่านเอง เขายังคงได้ยินเสียงนั้นชัดเจน เหมือนชายคนนั้นยังยืนอยู่ตรงหน้าประตู เงาของจันตกลงบนโต๊ะ เป็นเงาร่างคล้ายคนกำลังนั่งอยู่ตรงข้าม ผู้อำนวยการขยับตัว หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผล เขาหลับตาสูดลมหายใจ แต่เสียงเคาะประตูเบาๆกลับดังขึ้นจริงๆ ใครน่ะ เขาถามเสียงแผ่ว ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่าง เขาลุกขึ้นเปิดประตูออก ทางเดินยาวของอาคารเงียบ มีเพียงแสงไฟจากปลายทางส่องแผ่วๆ และที่พื้น มีซองจดหมายสีเหลืองวางอยู่ ผู้อำนวยการหยิบขึ้นมา กระดาษภายในเขียนด้วยลายมือสั่นๆ หมึกซีดแต่ยังอ่านได้ ขอบคุณที่ยอมฟังเสียงของความจริง ชีวิตของข้าผ่านการตัดสินมามากพอแล้ว แต่ในแววตาของเจ้าข้าเห็นความหวังว่าโลกนี้ยังไม่ตายจากความเมตตา ไม่มีชื่อ ไม่มีลายเซ็น มีเพียงเหรียญบาทเก่าๆวางอยู่ในซอง เขาถือซองไว้นิ่ง มือเย็นเฉียบเหมือนถูกดึงกลับไปในอดีตอีกครั้ง ภาพในหัวของเขาไหลย้อนกลับ เขาจำได้ว่าเมื่อยังเด็ก พ่อของเขาเคยให้เหรียญบาทแบบนี้ไว้ บอกว่าเหรียญนี้จะเตือนลูกให้จำไว้ว่าความดีมีค่ากว่าเงินทุกเหรียญ มือของเขาสั่น เหรียญในมือสะท้อนแสงจันทร์ระยิบ เหมือนมันกำลังพูดอะไรบางอย่าง เขาเดินออกไปที่สนามหน้าโรงเรียน หญ้าเปียกน้ำค้างเย็นซึมเข้าฝ่าเท้า สายลมพัดเบาๆแต่กลับทำให้รู้สึกเหมือนมีใครอยู่ใกล้ เงาร่างหนึ่งปรากฏอยู่ใต้ต้นโพ ร่างนั้นนั่งสงบ และแม้ในความมืดเขาก็จำได้ทันที คุณลุง เสียงของเขาสั่นอย่างไม่อาจควบคุม ชายชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนเดิม แสงจันทร์ตกกระทบเส้นผมขาวของเขา เหมือนวงแหวนของแสงบริสุทธิ์ ท่านมาทำไมครับ ผมยังอยากขอโทษอีกครั้ง ชายชรายิ้มบางๆ ข้ารู้ ข้าเห็นในสายตาเจ้าแล้ว ผู้อำนวยการยืนนิ่ง ลมหายใจของเขาขาดเป็นช่วงๆ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมท่านถึงให้อภัยผมได้ง่ายขนาดนั้น ชายชราหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นอบอุ่นราวกับสายลมยามเช้า เพราะข้าเคยเป็นเจ้า ผู้อำนวยการขมวดคิ้ว หมายความว่าอย่างไรครับ ชายชรามองขึ้นฟ้า ครั้งหนึ่งข้าเคยดูถูกชายที่ยากจนกว่า เคยคิดว่าศักดิ์ศรีคือสิ่งที่คนมีเงินเท่านั้นจะรักษาได้ แต่วันที่ลูกข้าป่วย ไม่มีใครยื่นมือให้ข้าถึงรู้ว่าศักดิ์ศรีจริงๆมันอยู่ในใจไม่ใช่ในกระเป๋า คำพูดนั้นกรีดลึกเข้าไปในใจผู้อำนวยการ เขามองชายชรา ดวงตาเริ่มพร่าด้วยน้ำตาอีกครั้ง แล้วลูกของท่าน ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ เขาถามเบาๆ ชายชราเงียบไปครู่หนึ่ง แววตาเศร้าลึกเหมือนมีเรื่องราวที่ไม่อาจเล่าได้ เขาเคยเรียนที่นี่ เด็กผู้ชายตัวเล็กๆที่ใส่เสื้อเก่าขาดๆ ที่เคยถูกเพื่อนหัวเราะเพราะไม่มีรองเท้า ผู้อำนวยการเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก หมายความว่า เด็กคนนั้นคือ ชายชราพยักหน้าเบาๆ ใช่เจ้าเอง ลมหยุดพัด เสียงจักจั่นเงียบลงราวกับโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว ผู้อำนวยการทรุดลงกับพื้น หัวเข่ากระแทกหญ้าแต่เขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บ น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด พ่อ ท่าน เสียงของเขาแทบไม่ออกจากลำคอ ชายชรามองลูกชายของตน รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ข้าอยากเห็นเจ้ากลับมาหาหัวใจของตัวเองอีกครั้ง วันนี้ข้าเห็นแล้ว ผู้อำนวยการยื่นมือไป แต่ทันทีที่มือสัมผัสอากาศตรงหน้า ร่างของชายชราก็เริ่มเลือนหายไปกับแสงจันทร์ พ่อ อย่าไป เขาตะโกนออกมาเต็มเสียง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วสนาม แต่ในอากาศที่นิ่งสงัด เหลือเพียงเหรียญบาทเก่าที่ตกอยู่ตรงหน้า แสงจันทร์สะท้อนจากมันเหมือนรอยยิ้มสุดท้ายของพ่อ ผู้อำนวยการสมชายก้มลงเก็บเหรียญนั้น แนบมันไว้ที่หน้าอก เขาร้องไห้อย่างเงียบๆ น้ำตาไหลรวมกับน้ำค้างบนหญ้า และในคืนนั้น เขาสาบานกับตัวเองว่า จะเปลี่ยนโรงเรียนแห่งนี้ให้เป็นที่ที่ไม่มีใครต้องถูกตัดสินจากความจนอีกต่อไป รุ่งเช้า เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้นเหมือนเดิม แต่หัวใจของทุกคนที่อยู่ที่นี่ ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว อยากให้ฉันเขียนตอนสุดท้ายต่อไหมครับ ตอนที่ผู้อำนวยการทำตามคำสาบานของเขา และโรงเรียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหลังจากนั้น รุ่งอรุณของวันใหม่ แสงแดดอุ่นอาบผ่านยอดไม้ใหญ่ เสียงนกร้องรับกับกลิ่นดินสดหลังหมอกเช้า โรงเรียนเล็กๆที่เคยเงียบกลับมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผู้อำนวยการสมชายเดินเข้าสนามด้วยสายตาที่ต่างไปจากเดิม เสื้อเชิ้ตสีขาวของเขายังเรียบสะอาด แต่แววตานั้นอ่อนโยนกว่าเมื่อวานอย่างเห็นได้ชัด เขายกมือไหว้แม่บ้านที่กำลังปัดกวาด ไหว้ภารโรงที่ยืนอยู่มุมรั้ว สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสายตาทุกคน ท่านผู้อำนวยการ สวัสดีค่ะ แม่บ้านพูดด้วยน้ำเสียงตกใจเล็กน้อย เพราะไม่เคยเห็นเขายิ้มกว้างแบบนี้มาก่อน สวัสดีครับวันนี้อากาศดีนะ เขาตอบเรียบง่ายแต่ในน้ำเสียงนั้นมีความจริงใจที่อบอุ่น นักเรียนเริ่มทยอยเดินเข้ามาในโรงเรียน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นรอบลาน เขามองพวกเขาทีละคนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง บนบอร์ดประกาศหน้าอาคาร มีโปสเตอร์ใหม่ติดอยู่ เขียนด้วยลายมือของผู้อำนวยการเอง โรงเรียนนี้ไม่มีใครไร้ค่า ไม่มีใครเล็กเกินกว่าจะถูกฟัง และไม่มีใครใหญ่เกินกว่าจะขอโทษ ข้อความนั้นเรียบง่าย แต่ทำให้ครูและนักเรียนที่เดินผ่านต้องหยุดอ่าน บางคนถึงกับน้ำตาคลอ ผู้อำนวยการเดินไปที่ห้องเรียนเล็กสุดท้ายของแถว เป็นห้องของเด็กยากจนที่สุดในโรงเรียน เมื่อก่อนเขาแทบไม่เคยก้าวเข้ามาเลย แต่วันนี้เขาเปิดประตูด้วยมือที่มั่นคง เด็กๆเงยหน้าขึ้น บางคนมองด้วยความกลัว เพราะจำได้ว่าเขาเคยดุแรงแค่ไหน ไม่ต้องกลัวครูนะลูก เสียงของเขานุ่มจนทุกคนเงียบลง ครูมาในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง ที่อยากเรียนรู้จากพวกเราเหมือนกัน เด็กหญิงเมย์เด็กคนเดิมจากวันนั้นยกมือขึ้น ท่านผู้อำนวยการ คุณตาที่หนูให้ข้าววันก่อนเขาจะกลับมาไหมคะคำถามนั้นทำให้หัวใจของสมชายสั่น เขายิ้มจางๆแล้วตอบด้วยเสียงเบา เขาอาจจะไม่กลับมาในแบบที่เราคิด แต่เขาอยู่ตรงนี้แล้ว เขาชี้ไปที่หน้าอกของตัวเอง อยู่ในใจของทุกคนที่กล้าทำสิ่งดีแม้ไม่มีใครมองเห็น เด็กหญิงยิ้ม ดวงตาเธอเปล่งประกายเหมือนเข้าใจทุกอย่างโดยไม่ต้องอธิบาย หลังจากนั้นไม่กี่วัน โรงเรียนเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน มีโครงการเมตตาเกิดขึ้น เด็กนักเรียนช่วยกันเก็บเสื้อผ้าเก่ามาซักและพับให้คนในหมู่บ้าน มีมุมข้าวกล่องแห่งใจ ที่นักเรียนสามารถแบ่งอาหารให้เพื่อนได้โดยไม่ต้องอาย ผู้อำนวยการสมชายเดินตรวจทุกมุมด้วยรอยยิ้ม แต่ละครั้งที่เห็นเด็กคนหนึ่งแบ่งขนมให้เพื่อน หรือเห็นครูคนหนึ่งก้มลงฟังนักเรียนอย่างตั้งใจ หัวใจของเขาอบอุ่นจนแทบล้น ในห้องทำงานของเขา บนโต๊ะไม้เดิม มีสิ่งของเพียง2ชิ้นที่วางอยู่ตลอดเวลา เหรียญบาทเก่าของพ่อ และผ้าขาดผืนเล็กที่เขาเก็บได้คืนนั้น ทุกครั้งที่เขามองมัน เขาจะระลึกถึงคำพูดในคืนใต้จันทร์ ศักดิ์ศรีไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามีแต่มาจากสิ่งที่เราให้ เดือนผ่านไปโรงเรียนแห่งนี้กลายเป็นที่พูดถึงทั่วจังหวัด มีคนจากที่ไกลเดินทางมาดูว่า โรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งทำอย่างไรให้เด็กๆมีน้ำใจมากกว่าความทะเยอทะยาน นักข่าวถามเขาในวันสัมภาษณ์ว่า อะไรคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ครับ ผู้อำนวยการสมชายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มที่ลึกและจริงที่สุดในชีวิต เพราะวันหนึ่ง ผมได้เจอคนที่สอนผมว่า การคุกเข่าต่อความจริงไม่ได้ทำให้เราต่ำลง แต่มันยกหัวใจเราให้สูงขึ้น เสียงรอบข้างเงียบลง และในวินาทีนั้นเอง เขามองเห็นชายชราในจินตนาการอีกครั้ง ยืนยิ้มอยู่ใต้ต้นโพเหมือนคืนวันนั้น ลมพัดผ่าน กลีบดอกลีลาวดีร่วงลงมาตรงหน้า เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า พูดเบาๆด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา พ่อครับ ลูกจำบทเรียนของพ่อได้แล้ว เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้นอีกครั้ง เด็กๆวิ่งเล่นท่ามกลางแสงแดด เสียงหัวเราะสดใสดังก้องทั่วลาน ราวกับเสียงของพ่อที่ยังคอยปกป้องอยู่ในทุกลมหายใจของที่นี่ และนับแต่นั้นมา โรงเรียนแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ให้ความรู้ แต่มันกลายเป็นบ้านของหัวใจ ที่ความเมตตาเติบโตเหมือนต้นโพใหญ่กลางลาน ไม่ว่าลมจะพัดแรงแค่ไหน มันก็ไม่เคยล้มอีกเลย หลายปีผ่านไป เสียงเด็กหัวเราะยังคงดังในลานโรงเรียนเดิม ต้นโพใหญ่ที่อยู่กลางสนามสูงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ใบเขียวแน่นร่มครึ้มจนบังแสงแดดยามบ่ายได้ทั้งลาน โรงเรียนเล็กๆ แห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของชุมชน ผู้คนในหมู่บ้านมักเข้ามาช่วยกันทำอาหารแจกของให้เด็กๆ บางครั้งยังมีชาวบ้านจากต่างอำเภอเดินทางมาบริจาคหนังสือเสื้อผ้าหรือทุนเรียน ทุกคนพูดเหมือนกันว่า โรงเรียนนี้อบอุ่นเหมือนบ้าน ผู้อำนวยการสมชายยืนมองภาพนั้นจากระเบียงอาคาร เส้นผมเริ่มขาวแต่รอยยิ้มยังเหมือนเดิม เขาไม่ได้สวมสูทหรูอีกต่อไป แทนที่ด้วยเสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายเรียบๆและรองเท้าแตะเก่า ครูและนักเรียนต่างให้ความเคารพเขาด้วยใจ ไม่ใช่เพราะตำแหน่ง แต่เพราะสิ่งที่เขาทำให้พวกเขาเห็นด้วยตา บนผนังห้องโถงของโรงเรียน มีกรอบรูปขนาดใหญ่ติดอยู่ เป็นภาพของชายชราในเสื้อเก่าขาดๆที่นั่งยิ้มอยู่ใต้ต้นโพ ใต้ภาพมีข้อความเขียนด้วยลายมือของผู้อำนวยการเอง คนที่ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คือครูคนแรกของหัวใจมนุษย์ ทุกเช้าก่อนเสียงระฆังเริ่ม ผู้อำนวยการจะเดินไปใต้ต้นโพ หยุดยืนเงียบๆชั่วครู่ เหมือนพูดคุยกับใครบางคนที่มองไม่เห็น บางวันลมพัดแรง เขามักจะเงยหน้ามองใบไม้ที่ร่วง แล้วยิ้มอย่างสงบ วันหนึ่งในต้นฤดูฝน เขาได้รับจดหมายจากเด็กหญิงเมย์ที่ตอนนี้เติบโตเป็นครูและทำงานอยู่ในจังหวัดอื่น จดหมายนั้นเขียนว่า หนูไม่เคยลืมคุณตาคนนั้นเลยค่ะ ทุกครั้งที่เห็นเด็กขอทานตามตลาดหนูจะยิ้มให้ก่อนเสมอ และหนูบอกนักเรียนของหนูเสมอว่าความดีไม่ต้องรอให้ใครเห็น เพราะวันหนึ่งความดีนั้นจะกลับมาหาเราในแบบที่เราคาดไม่ถึง ผู้อำนวยการอ่านจดหมายจบ น้ำตาเอ่อคลอในดวงตา เขาวางจดหมายไว้ข้างเหรียญบาทเก่า คู่กับผ้าขาดผืนเล็กที่ยังคงอยู่ตรงโต๊ะเดิม แสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง สะท้อนลงบนเหรียญ ส่องประกายเหมือนหัวใจที่ยังคงเต้นอยู่ในนั้น เย็นวันนั้นเขาเรียกครูทุกคนมาประชุม ในห้องโถงที่เต็มไปด้วยกลิ่นไม้เก่า และเสียงพัดลมหมุนเบาๆ ผมอยากให้พวกเราช่วยกันสร้างสิ่งใหม่อีกอย่าง เขาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ผมอยากเปิดห้องเรียนเล็กๆสำหรับคนแก่ในหมู่บ้าน ให้พวกเขาได้มาเรียนหนังสืออ่านออกเขียนได้ และไม่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าอีกต่อไป ห้องประชุมเงียบไปชั่วครู่ก่อนเสียงปรบมือดังขึ้น ครูหลายคนยิ้มบางคนถึงกับน้ำตาคลอ เพราะรู้ดีว่านี่คือผลต่อเนื่องจากหัวใจที่ชายชราทิ้งไว้ ไม่กี่เดือนต่อมา ศูนย์เรียนรู้ชุมชนใต้ต้นโพถูกเปิดขึ้น ชายหญิงสูงวัยจากหมู่บ้านต่างๆ มานั่งเรียนทุกเย็น บางคนอ่านไม่ออก บางคนเขียนชื่อของตัวเองไม่ได้ แต่ทุกคนยิ้มกว้างและมีแววตาเป็นประกายเหมือนเด็ก ผู้อำนวยการสมชายยืนมองภาพนั้น หัวใจเขาอุ่นเหมือนเมื่อครั้งพ่อยังอยู่ เด็กๆในโรงเรียนเริ่มเรียกชายชราผู้เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยว่า คุณตาแห่งต้นโพ ชื่อที่ถูกเล่าขานรุ่นต่อรุ่น ทุกปีในวันครบรอบเปิดโรงเรียน จะมีพิธีเล็กๆใต้ต้นโพ นักเรียนจะวางเหรียญบาทไว้ที่โคนต้น พร้อมคำสัญญา เราจะไม่ตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็น วันหนึ่งตอนเย็น หลังพิธีจบและทุกคนกลับบ้าน ผู้อำนวยการสมชายยืนอยู่คนเดียวใต้ต้นโพ สายลมเย็นพัดเข้ามา เสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังคล้ายเสียงหัวเราะของพ่อ เขาหลับตายกมือไหว้ และพูดเบาๆ พ่อครับ โรงเรียนนี้เติบโตจากหัวใจของพ่อ จากศักดิ์ศรีที่พ่อสอนให้ผมเข้าใจ น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างเงียบงัน แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขไม่ใช่ความเสียใจอีกต่อไป เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เห็นแสงอาทิตย์สุดท้ายของวันลอดผ่านกิ่งโพ เหมือนรอยยิ้มของชายแก่ที่ยังเฝ้ามองอยู่ทุกวัน เสียงหัวเราะของเด็กๆจากบ้านใกล้ๆดังแว่วมา เขายิ้มกว้างและพูดกับตัวเองเบาๆ นี่แหละ คือคำขอโทษที่แท้จริง ไม่ใช่คำพูดแต่คือการเปลี่ยนแปลงที่ยังคงอยู่ ลมเย็นพัดอีกครั้ง กลีบใบโพร่วงหล่นลงตรงหน้า เขาเอื้อมมือรับไว้เบาๆ ก่อนจะวางมันลงข้างเหรียญบาทที่พกติดตัวเสมอ แสงเย็นสุดท้ายของวันทาบลงบนใบหน้า รอยยิ้มของเขาสงบและเต็มไปด้วยความหมาย โรงเรียนเล็กๆแห่งนั้นยังคงยืนอยู่ท่ามกลางหมู่บ้าน เงาโพใหญ่ทอดยาวเหนือสนามหญ้า และในทุกเสียงหัวเราะของเด็กๆ ยังคงมีเสียงของชายชราผู้หนึ่ง ที่ไม่เพียงให้อภัย แต่ได้ปลุกหัวใจของคนทั้งโรงเรียนให้ตื่นอีกครั้ง หลายปีต่อมา โรงเรียนเล็กๆที่เคยถูกลืมกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาในชุมชน ชื่อของโรงเรียนต้นโพแห่งใจ ถูกเอ่ยถึงด้วยความเคารพในหลายจังหวัด เด็กที่เคยยากจนในวันนั้นกลายเป็นผู้ใหญ่ที่กลับมาช่วยเหลือรุ่นต่อๆไป ต้นโพใหญ่กลางสนามยังคงยืนหยัด รากของมันแผ่กว้างราวกับอ้อมแขนที่โอบรับทุกชีวิต ใบโพสีเขียวสั่นไหวตามแรงลมเหมือนกำลังบอกเล่าเรื่องราวของวันวาน เช้าวันหนึ่ง ผู้อำนวยการสมชายซึ่งตอนนี้ผมขาวทั้งศีรษะ นั่งอยู่ใต้ต้นโพพร้อมกับสมุดเล่มเล็กในมือ เขียนข้อความสุดท้ายลงบนหน้าเก่าที่เหลืออยู่ไม่กี่หน้า บางครั้งความจริงที่เจ็บปวดคือของขวัญจากชีวิต ถ้าไม่มีวันนั้น วันที่ข้ากล่าวหาชายชรา ข้าคงไม่มีวันเข้าใจว่าความดีแท้จริงนั้นเริ่มจากการยอมรับว่าตัวเองผิด เขาวางปากกา แงนหน้ามองใบโพที่ไหวเบาๆ แสงแดดลอดผ่านใบไม้ส่องกระทบเหรียญบาทเก่าที่ห้อยอยู่กับสายเชือกบนกิ่งต้น เหรียญนั้นยังเงาแม้กาลเวลาจะผ่านไปนาน เด็กๆกลุ่มหนึ่งวิ่งผ่านมา หัวเราะร่าขณะถือกล่องอาหารและหนังสือในมือ หนึ่งในนั้นหยุดหันมาทัก คุณตาสมชายครับวันนี้คุณตาจะมาสอนอีกไหม ผู้อำนวยการหัวเราะเบาๆ แน่นอนสิลูกวันนี้ เราจะเรียนบทสุดท้ายด้วยกัน เด็กๆนั่งล้อมรอบต้นโพ เขาเปิดสมุดแล้วเริ่มเล่าเรื่องในวันนั้น เรื่องของชายขอทานที่ถูกเข้าใจผิด เรื่องของคำขอโทษที่เปลี่ยนชีวิตของเขา เสียงของเขานุ่มอบอุ่น และเต็มไปด้วยศรัทธา เด็กๆเงียบฟังด้วยหัวใจ บางคนยิ้มบางคนมีน้ำตาในดวงตาใส เมื่อเรื่องจบ เขาหลับตาช้าๆสูดลมหายใจยาว ลมพัดแรงขึ้นกลีบใบโพร่วงหล่นลงมาเบาๆ หนึ่งในนั้นตกลงบนตักของเขา เขายิ้ม มือที่มีรอยเหี่ยวย่นแตะใบโพนั้นอย่างอ่อนโยน ดวงตาของเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เมฆขาวลอยผ่านช้าๆเหมือนเงาของชายชราที่เขาเคยรู้จัก พ่อครับ เสียงเขาเบาแทบกลืนไปกับลม ผมรักษาคำสัญญาไว้ได้แล้ว แสงแดดยามสายสาดผ่านกิ่งไม้ เหรียญบาทเก่าบนต้นโพสะท้อนแสงระยิบ ราวกับแสงแห่งการให้อภัยที่ยังคงส่องอยู่ไม่รู้จบ เด็กๆลุกขึ้นพนมมือไหว้ชายชราเบื้องหน้า ก่อนจะเดินกลับห้องเรียนด้วยรอยยิ้ม เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านสนาม เสียงกระพรวนเก่าๆที่ปลิวเบาๆในสายลม และใต้ต้นโพใหญ่ เรื่องราวของชายขอทานกับผู้อำนวยการ ยังคงถูกเล่าขานต่อไป ไม่ใช่แค่ในหนังสือเรียน แต่ในหัวใจของทุกคน ที่ได้เรียนรู้ว่า การให้อภัยคือบทเรียนที่สูงสุดของมนุษย์